เปิดราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับ Hyundai Ioniq 5 ครับ N คันนี้นะครับผม 3,790,000 บาทนะฮะจากที่รอคอยราคากันมาอย่างเนิ่นนานนะครับจากเจ้าคันนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่า 3,790,000 เป็นอย่างไรครับไปครับเรามาอยู่กันที่เรื่องที่หลายๆคนอยากรู้กันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้าคันนี้มีพละกำลังเท่าไหร่นะครับผมเจ้าคันนี้นะฮะมีพละกำลังมอเตอร์ไฟฟ้านะครับสูงสุดอยู่ที่ 448 กิโลวัตต์หรือ 601 แรงม้าในโหมด normal นะครับในโหมดปกตินะครับผมแล้วก็มีกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุดนะฮะ ในโหมดของGrid Boost นะครับใน Green Boost นะครับผมก็อยู่ที่ 478 กิโลวัตต์หรือ 641 แรงม้านะครับผมนะก็เรียกได้ว่าแรงจัดทีเดียวนะครับเป็นรถไฟฟ้าที่แรงทีเดียวแรงบิดนะฮะอยู่ที่ 770 นิวตันเมตรเลยนะเพื่อนๆฮะแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับผม ความจุ
จริงๆรถที่เป็นแบรนด์ Ioniq เรา
พลังงานแบตเตอรี่ไฟฟ้าสูงสุดนะครับอยู่ที่
ใน line up
84 นะครับ
มีมาเรื่อยๆนะครับแต่
84 กิโลวัตต์นะครับผมและก็
อย่างที่เห็นคือในต่างประเทศเองยังไม่ได้
ชาร์จ 1 ครั้งนะฮะสามารถวิ่งได้ไกล
launch ออกมานะครับ
448 กิโล
แต่ถ้าบอกคร่าวๆก็คือ
นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะเรามาดูรอบคันนะครับดูภายนอกนะฮะซึ่งเขาแตกต่างจาก ioniq 5 นะครับ ทั่วไปนะครับผมเขามีการตกแต่งพิเศษในสไตล์ของ
Hyundai เรายังคง
N นะครับผม
ขาย ICE อยู่นะครับไม่ใช่ว่าเราจะเปลี่ยนทั้งหมด
เนี่ย หลักๆเลยนั่นก็คือกระจังหน้าตัวนี้นะครับที่ในตัวของ
ในแผนระยะยาวของเรานะครับ
ioniq 5 อ่ะเขาจะไม่มีเจาะ
สำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับเราก็มอง
ร่องตรงรูตรงนี้แต่ตั้งตัว N มีนะครับผมแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับแฟลชข้างล่างนี่เปิดปิดได้นะครับผมนะเปิดปิดได้นะครับแล้วแต่โหมดนะครับไฟหน้าไฟเดอ
แชร์ของรถไฟฟ้า รัฐบาลประกาศว่าปี 2030 รถไฟฟ้าอยู่ที่ 30%
โอ้โหดูชุดแต่งแล้วก็จะมีตัวลายสีส้มเนี่ยครับรอบคันเลยนะครับทำให้รู้ว่าเป็นตระกูล
เราก็มองประมาณเดียวกัน 30 ถึง
N นะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะเรามาดูที่ด้านข้างนะเรามาเริ่มจาก
น่าจะประมาณนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์คนที่ชื่นชอบรถมากๆครับ
เจ้าตัวล้อเลยนะครับแม็กนะครับขนาดนะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับตอนนี้เรา
275 35 R21 นะครับผม
มีให้ท่านลองสัมผัสแล้วบริเวณ
และที่เห็นอยู่ตรงกลางนั่นก็คือจานเบรกขนาด
ฝั่งนี้ เลยนะครับ
400 มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็คาลิปเปอร์สีแดงโดดเด่นมาเลยนะฮะ4 pot นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะโอ้ล้อแม็กสวยนะเต็มซุ้มทีเดียวนะครับด้านข้างก็ไล่ลงมาเป็นชุดแต่งของ N เขานะครับผมสวยงามมากเลยนะแล้วซุ้มล้อโป่งนี่ครับมีแบบช่องดักอากาศอยู่ตรงนี้ด้วยนะด้านข้างก็จะมี
ต่อเนื่องกันเลยนะครับ
นี่แล้วก็ลงมาด้านล่างเนี่ยเห็นเป็นสีส้มๆเนี่ยจะมีสัญลักษณ์
สำหรับต่อไปครับขอเรียนเชิญจาก
N อยู่ข้างๆเห็นไหมเป็นสปอยเลอร์ด้านข้างที่เขาติดมาให้กับสำหรับเจ้า N โดยเฉพาะนะครับผม
coordinator of coordinator ด้วยนะครับและขอเรียนเชิญคุณออฟพิพัฒน์ Hyundai Mobility Thailand ครับ
อ่ะ แล้วทุกอย่างก็จะเป็นคอนเซ็ปต์ของเขานะครับสวยงามมากเบรกหลังนะครับ
เชิญได้เลยนะ
เบรกหลังนี่ จานเบรกหลังนะครับ360มิลลิเมตรนะครับผมนะแล้วก็1 pot นะอันนี้นะครับผมสวยงามทีเดียวด้านหลังก็จะเป็นตามสไตล์ของ ioniq 5 อยู่แล้วนะครับไอคอนโลโก้ต่างๆก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะมียื่นออกมา จากตัวรุ่นปกตินะครับ ยื่นออกมาจากตัวรุ่นปกติทำให้ดูรถดูซิ่งมากขึ้นนะฮะคันนี้นะพร้อมซิ่งเลยเพื่อนเอ้ยนะฮะนี่ดูข้างล่าง diffuser นี่สวยงามมากแล้วตัดด้วยสีแดงนะครับ เป็น stop brake นะอยู่ตรงนั้นนะ สีแดงตรงกลางนี่เป็นไฟนะ มีไฟด้วยนะเออไฟเบรกนะเป็น stop brake อ่ะ เอ้ยสวยงามนะครับ ภายนอกนะครับ ดูเท่ขนาดนี้นะครับ ดูซิ่งขนาดนี้ เบรกก็ซิ่งมาแล้วนะฮะแน่นอนฮะเวอร์ชัน N อันนี้นะฮะยัง มาพร้อมระบบช่วงล่างแบบ High Performance นะครับ ที่สำคัญฮะเขามาพร้อมเฟืองท้าย Limited Slip แบบไฟฟ้านะเพื่อนนะ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 3 โหมดนะครับ เป็น Eco Normal นะครับ แล้วก็ N Mode นะครับผมคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน เราเข้ามาแปลกๆหน่อยนะ เราเข้ามาที่ด้านหลังก่อนเลยนะครับโหนั่งสบายนะเพื่อนนะนะซิ่งด้วยนั่งสบายด้วยนะครับเพื่อนๆนะฮะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นหนังกลับนะครับทำให้ตัวเราเนี่ยเวลารถวิ่งเร็วๆไม่ไหลไปมานะครับผมนะหลังคา panoramic roof นะครับผมใหญ่นะ ทำให้รถดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับผมมี ambient light นะครับรอบคันเลยนะครับ แล้วก็สีสันนี่ดูซิ่งมากมีม่านด้วยนะนี่ใช้มือดึงเอานะครับผม ด้านหลังมี USB นะครับ Type C 2จุดอยู่ตรงให้อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านนี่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  ด้านหลังนี่เห็นไหมเบาะเขาเป็นแบบ bucket seat นะครับผมแบบโหทรง bucket seat เลยนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ N อยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันว่ามันจะเจ๋งขนาดไหน เรามาอยู่ที่ด้านหน้าครับเพื่อนๆฮะดวงมาลัยนะแน่นอนฮะโหวง แน่น กระจับกระชับมือดีนะครับผมตรง multifunction ของพวงมาลัยนี่มีโหมดต่างๆ ให้เล่นหลากหลายโหมดมากเลย ที่สำคัญคืออันนี้ฮะ NGB นี่คือโหมด boost นะครับผมนี่เขาเพิ่มนะ เพิ่มพลังแรงม้าอีก 20กว่าแรงม้าเลยนะถ้ากดโหมดนี้เข้าไปนะฮะโหยิ่งทำให้แรงเข้าไปอีกนะครับผมแล้วก็จะมีโหมด driving ต่างๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ Eco Normal จะ Sport อย่างที่ผมบอกนะครับผมตรงนี้เปลี่ยนโหมดนะครับผมแล้วก็ควบคุมระบบต่างๆ จากตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้หน้าจอก็เป็นดิจิตอลทั้งหมด full digital ทั้งหมดเลยนะครับผมตรงนี้กระจกนะครับ แน่นอนรถสมัยใหม่ก็ต้องเป็นกล้องแล้วนะหมดปัญหาเรื่องมองกระจกหลังไม่เห็นนะครับเพื่อนๆฮะคร่าวๆนะเพื่อนๆนะเราดูกันเร็วๆนะครับหน้าตรงนี้เป็นปุ่มควบคุมแอร์ทั้งหมดนะครับผมนะแล้วก็ควบคุมระบบนะครับ ต่างๆนะครับ media ต่างๆ อยู่ตรงนี้นะครับผม Wireless Charging มีมาให้ 1 จุดอยู่ตรงนี้นะครับไล Type C 2ตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับ มีกล้อง รอบคันนะครับ36 360 องศานะครับผม นะ ตรงนี้ยังมี Type C อีก 1 จุดนี่โอ้โห Type C เยอะจริงๆนะฮะ1จุดนะฮะที่วางกงวางแก้วอยู่ตรงนี้นะฮะเบาะเป็น bucket seat อย่างที่ผมบอกนั่งกระชับตัวดีนะครับผมนะ โอ้ สวยสวยสวย คุ้มไหมเพื่อนๆไปลองขับดูก่อนนะ แล้วคุณจะรู้ว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะคุณอยู่ที่คุณแล้วว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์คุณหรือเปล่า มันเป็นรถขับเล่นนะเพื่อนๆเอ้ยมันเป็นรถขับมันวิ่งระยะทางเวลาถ้าเราซัดเยอะๆนะ400กว่าก็น่าจะไม่ถึงแล้วนะน่า200-300ก็พอแล้วนะครับผมนะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวเราไปสู่กันด้านนอกดีกว่าไปฮะ เป็นไงกันบ้างฮะกับเจ้ารถยนต์ไฟฟ้าตัวโหดคันนี้ครับจาก Hyundai นะครับผมนะราคาเขาอยู่ที่ 3,790,000 บาทนะเพื่อนๆนะ ioniq 5 N คันนี้นะครับโอ้โหเพื่อนๆที่ชอบนะครับในสายสปอร์ตสายซิ่งนะโอ้โหต้องคันนี้เลยนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะราคาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับความแรงที่ได้มามันเป็นรถที่เอาไว้ขับสนุกสนาน เน้นความสนุกสนานในการขับขี่เน้น feeling ในการขับขี่นะฮะแน่นอนฮะระยะทางในการวิ่งที่เขาเคลมมาถ้าเราซัดบ่อยๆกด เร่งบ่อยๆเนี่ยมันวิ่งไม่ถึงอยู่แล้วนะฮะเพื่อนๆครับนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง การรับประกันกันนะครับนี่นะโปรโมชั่นนะตอนนี้นะฟรีนะครับ warranty 1ปีนะครับผมแล้วก็มี home charge ให้ครับ7กิโลวัตต์นะครับผมติดตั้งให้นะครับผมฟรีค่าแรงเช็คระยะครั้งที่1ถึง10นะครับหรือตามการบำรุงรักษานะครับผมนะสิทธิประโยชน์ต่างๆอีกมากมายนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะก็ลองตัดสินใจกันดูครับว่ามันเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคุณหรือเปล่าสำหรับวันนี้เราไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับครับ